พิธีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU นะครับโครงการพัฒนานะครับเครือข่ายเวลเนสระหว่างชนชีวาเวลเนสกับมหาลัยบูรพานะครับ คนพันไทยและกลุ่มพันธมิตรในเครือธุรกิจนะครับโครงการพัฒนาปลูกกัญชาระบบแอโรโปนิกนะครับสกัดและแปรรูประหว่างบริษัท Blooming Success Success นะครับจำกัดกับมหาลัยบูรพานะครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับโดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับโดยประมาณนะครับ และกำหนดการสำหรับวันนี้นะครับผมขออนุญาตแจ้งกำหนดการคร่าวๆนะครับซึ่งขณะนี้หลังจากที่เราลงทะเบียนแล้วก็เริ่มเลยเวลามาเล็กน้อยนะครับกำหนดการนะครับหลังจากลงทะเบียนแล้วนะครับรับประทานอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับอาจจะเป็นเข้าสู่พิธีการนะครับก็คือตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปนะครับจนถึง สิบหกนาฬิกา session แรกนะครับจะเป็นพิธีการดำเนินรายการ ที่ล็อบบี้ชั้นสามตรงนี้แหละครับต่อมานะครับ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับเป็นการกล่าวต้อนรับซึ่งวันนี้ได้รับเกียรตินะครับ จากทาง ดรอันทสานะครับจันชลอนะครับซึ่งเป็น จี เอ็ม ชนชีวาเวลเนสเซ็นเตอร์นะครับ สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับเป็นการกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการเปิดงานโดยนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสุรินทร์จันชลอนะครับท่านเป็น ซี อี โอ บริษัท Blooming Success จำกัดนะครับ สิบสี่นาฬิกานะครับเป็นการกล่าวแสดงความยินดีนะครับโดยวันนี้ได้รับเกียรติจากทางท่านศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะครับท่านเป็นประธานสถาบันการสร้างชาตินะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้ยินคำใหม่ๆขึ้นมาคือสถาบันการสร้างชาตินะครับอาจจะต้องให้อาจารย์มาเติมนิดนึงนะครับหลังจากที่ผมพูดไปแล้วนะครับ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะครับเป็นการกล่าวแสดงถึงมุทิตาจิตโดยได้รับเกียรติจากทางรองศาสตราจารย์ดรสุภวัฒนากรวงศ์ธนวสุนะครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการโปรแกรมสิบห้าหน่วยบริการการจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่นะครับซึ่งท่านจะมาในระบบซูมนะครับมาจากขอนแก่นนะครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเป็นการกล่าวแสดงความยินดีนะครับโดยได้รับเกียรติจากท่านคมสันวิจิตรวิกรมนะครับเป็นที่ปรึกษาสมาคมการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีไปจนถึง สิบหกนาฬิกานะครับจะเป็นการเสวนาพิเศษนะครับวันนี้มีการเสวนาในช่วงท้ายนะครับเป็นเรื่องของพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ กัญชากัญชงและการพัฒนาเวลเนสของ อี อี ซี เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยหลังโควิดจะเป็นอย่างไรผมว่าเป็นประเด็นที่เป็น hot issue ในปัจจุบันนะครับซึ่งได้รับความสนใจมากทุกภาค wellness ที่เราเดินทางไปนะครับก็ได้รับความสนใจในเรื่องกัญชงกัญชานะครับว่าจะเป็นอย่างไรทิศทางในการที่จะนำมาพัฒนาฟื้นฟูเศรษฐกิจ ในของในด้านทาง อี อี ซี ของเรานะครับ ซึ่งวิทยากรที่จะมาร่วมนะครับเสวนานะครับท่านแรกนะครับได้รับเกียรติจากทางท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์ พรหมพันธ์นะครับ แล้วก็ท่านถัดมานะครับอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมรุตตั้งวัฒนาชุลีพรนะครับ อาจารย์ฐาปนาบุญยประวิตรนะครับคุณชัยรัตน์รัตโนภาสนะครับคุณภูวนาถยกชวีและคุณประทีปแตงทองนะครับ ซึ่งดำเนินรายการผมจะเป็นผู้ดำเนินรายการต่อนะครับอาจจะมีอาจารย์มาร่วมด้วยนะครับอาจารย์ทรงพลมงคลจีรวัฒน์นะครับผมธรรมรงค์ราชามุสิกานะครับอุปนายกสมาคมการผังเมืองไทยและกรรมการกฎบัตรไทยนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่กำหนดการผมขออนุญาตแนะนำนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาจากกฎบัตรไทยของเรานะครับสมาคมการผังเมืองไทยของเรานะครับ ผมยังมองไม่เห็นท่านประธานท่านกำลังเดินทางมานะครับท่านประธานกฎบัตรไทยของเรานะครับท่านพรนฤทธิ์ชวนชัยสิทธิ์เดี๋ยวสักครู่ท่านคงเดินทางมาถึงนะครับ ในขณะที่มาถึงแล้วนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับท่านแรกนะครับ ดรแสนศักดิ์สิริพานิชประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและเป็นที่ปรึกษา กฎบัตรไทยเราด้วยครับขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับ ยืนขึ้นนิดนึงครับอาจารย์ครับอ๋ออยู่ด้านหลังนะครับท่านถัดมานะครับท่านถัดมาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมรุตตั้งวัฒนาชุลีพรนะครับ อาจารย์เป็นคณบดีนะครับคณะสหเวชศาสตร์มหาลัยบูรพาครับ อีกท่านหนึ่งนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนงนุชล่วงพ้นนะครับท่านเป็นรองคณบดีคณะสห เวชศาสตร์เช่นกันจากมหาลัยบูรพานะครับทางโน้นนะครับ ถัดมานะครับถัดมาดรณภัสการเกิดแสงนะครับท่านเป็นเลขาธิการส่งเสริมสุขภาพไทยครับ ที่ผมมองเห็นอยู่ตอนนี้ท่านภูวนาถยกชวีครับภูวนาถยกชวีเป็นกรรมการกฎบัตรสุขภาพและเป็นผู้จัดการบริษัทบีเฮลตี้นะครับ ถัดมาอีกท่านหนึ่งครับท่านชัยรัตน์รัตโนภาสนะครับเป็นนายกสมาคมสปาและเวลเนสภาคตะวันออกครับ ผมน่าจะครบแล้วนะครับน่าจะครบแล้วสำหรับคณะกรรมการที่เป็นคณะกรรมการของกฎบัตรไทยของเรานะครับ เอาท่านอาจารย์ปิตินะครับท่านอาจารย์ปิตินั่งอยู่มุมตรงนั้นอาจารย์ปิติอนนตพันธ์นะครับท่านเป็นนายกสมาคมวิชาชีพบริหารทรัพยากรอาคารแห่งประเทศไทยนะครับและผมเมื่อสักครู่ได้แนะนำไปแล้วนะครับธรรมรงค์ราชามุสิกะเป็นอุปนายกสมาคมการผังเมืองไทย และก็เป็นคณะกรรมการกฎบัตรไทยนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับขณะนี้เวลาเรา สิบสามนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับผมขออนุญาตเข้าสู่กำหนดการเลยนะครับซึ่งกำหนดการเราเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเพื่อเป็นการรักษาเวลาของเรานะครับในช่วงท้ายๆเราจะมีการพูดคุยเสวนาน่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนนะครับทาง ผู้แทนนะครับท่านเป็น จี เอ็ม ของชีวาเวลเนสเซ็นเตอร์นะครับ คุณดรอันภาษาจันฉลองครับขึ้นกล่าวต้อนรับนะครับขอเสียงปรบมือท่านด้วยครับ
ค่ะก็ดิฉัน ดิฉันดรอภิษาจันชลอนะคะ ก็เป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่มาเป็นเกียรติในงานวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสถาบันสร้างชาตินะคะศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะคะ กฎบัตรไทยนะคะมหาลัยบูรพามหาลัยพายัพแล้วก็พันธมิตรทุกๆท่านที่อาจจะได้ทั้งเอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ก็กราบขอบคุณมากๆเหตุที่มีในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าดิฉันเนี่ยเกิดและเติบโตมาจากประกันชีวิต เอ เอ ซึ่งก็รักอยู่ในสายเลือดมาตลอด แต่ เอ เอ เนี่ยมันเป็นความมั่นคงด้านการเงินด้านสุขภาพ ด้านชีวิต แต่พอได้เรียนรู้จากหลักสูตร Wellness ของอาจารย์เกรียงศักดิ์นะคะ แล้วก็จากที่การศึกษาต่างๆเนี่ย Wellness มันมีหลากหลายมิติมาก มันไม่ใช่เรื่องสุขภาพเท่านั้น มันเป็นเรื่องของอารมณ์จิตใจ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำยังไงก็ตามให้ชีวิตเรามันมี balance ในชีวิต ก็เลยเป็นโครงการริเริ่มขึ้นมาว่าเรามีศักยภาพ เรามีความสนใจที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องทำให้ตัวเองดีและก็ให้สังคมดีด้วย ก็เลยเกิดโครงการที่ว่าในการทำชนชีวา Wellness Center ขึ้นมา แล้วก็จัดตั้งบริษัทที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ด้านกัญชากัญชงขึ้นมา ซึ่งก็เป็น ซึ่งก็จะเป็นก้าวแรกที่เราไม่ได้มาอย่าง เราเราเรา search เรา research หาความรู้ เรามีพันธมิตรทุกๆท่านที่มาช่วยกันว่าจุดจุดหนึ่งของเราเนี่ยที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าเนี่ยมันทำให้เราและสังคมและประเทศชาติน่ะมันก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไรด้วยสิ่งที่เรามีอยู่ ก็ในนามของชนชีวาเซ็นเตอร์ Wellness Center นะคะ ก็กราบขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นเกียรติมาในงานในวันนี้ แล้วก็เป็นถือว่าเป็นสักขีพยานส่วนร่วมในก้าวแรกที่เติบโตไปข้างหน้านะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ อาจารย์ดร อันภัสสาจันชลอนะครับซึ่งเป็น ซี เอ็ม ของชนชีวาเวลเนสเซ็นเตอร์นะครับ ไม่ลืมก็เหมือนลืมนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมต้องขออภัยเลย มาด้วยกันนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับกดบัตรไทยขาดไม่ได้เลยคนนี้แหละครับเป็นแม่เหล็กของเรานะครับอาจารย์ฐาปนาบุญยประวิตรนะครับนายกสมาคมการผังเมืองไทยนะครับและเป็นเลขานุการกดบัตรไทยนะครับเมื่อสักครู่ผมน่าจะลืมท่านไป สงสัยขากลับนี่ผมต้องเดินทางกลับเองแล้วล่ะครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการกล่าวถึงการกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการเปิดงานในวันนี้นะครับโดยได้รับเกียรติจาก ซี อี โอ ของบริษัท Blooming Success จำกัดนะครับ ขอเสียงปรบมือท่านต้อนรับท่านสุรินทร์จันทร์ชลอครับ
ไม่ธรรมดานะครับ เอ่อท่าน ศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์ครับ ท่านอธิการมหาวิทยาลัยพายัพ ท่านตัวแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา นะฮะดรมารุต เป็นคณบดีสหเวชศาสตร์ ท่านกฎบัตรไทยที่ท่านถาปนานี้เป็นผู้ประสานงาน โอ้ connection ได้อย่าง ยอดเยี่ยมเกือบเกือบจะทุกทุกองค์กรเลยนะฮะ สำนักนายกก็มาโอ้ สุดยอดจริงๆครับ และเพื่อนๆพันธมิตรทุกท่านครับ ผมสุรินทร์นะครับจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อกี้ลูกสาวได้กล่าวถึงไปว่าธุรกิจของเรานั้นคือธุรกิจของการประกันชีวิต แต่มันมาโยงเกี่ยวกับเวลเนสหรือกัญชาได้อย่างไร โอ้เป็นเรื่องมหัศจรรย์ จริงกันเวลเนสเนี่ยมันก็อย่างที่ คุณโอ๊ตกล่าวไปนะมันมันมันมิติมันกว้างใหญ่มากมายทีเดียว นะครับ ก็จะไม่ขอกล่าวอะไรมากมายจริงๆแล้วก่อนที่จะถึงเวลเนสเนี่ยผมอยากที่จะ มีคอนโดสัก แท่งหนึ่ง สำหรับอยู่อาศัยตอนที่บั้นปลาย แต่คอนโดยังมาไม่ถึงเลยเวลเนสมาก่อน เออ ผมจะให้ท่านดูนิดนะครับ ตึกที่เห็นอยู่นะครับ ทางก่อนนี้นะครับ นะครับตึกนี้นะครับ เป็น ตึกที่เราจะใช้เป็น wellness Wellness Center หรือใช้ในชื่อของชนชีวาเวลเนส เรามีทั้งหมดหกชั้น สองชั้นแรกยังจะเป็นของ ศูนย์ฝึกอบรมของ เอ ไอ เอ เป็นแคชเชียร์ไปต่างๆเรามีพื้นที่ สิบแปด เมตรความกว้างถนนสุขุมวิท ความลึกของตึก สิบแปด เมตรเช่นเดียวกันเรามีว่างถึงสี่ชั้น สี่ชั้นชั้นหนึ่ง สามร้อยกว่าตารางเมตร เพียงพออย่างยิ่งที่จะทำ กิจการเกี่ยวกับเวลเนส มากมายทีเดียว ซึ่งมันจะมีทั้งแพทย์ แผนไทย แพทย์จีนฝังเข็ม แพทย์แผนปัจจุบัน กายภาพ มีโบท็อกหรือมีสปามากมายทีเดียว หลีกเลี่ยงไม่พ้นเรื่องของการท่องเที่ยว เชิงสุขภาพ แต่เราจะเน้น wellness ของเราเราจะไม่เน้นการรักษาเท่าไหร่นัก แต่เราจะเน้นถึงการป้องกัน การป้องกันมากกว่าการรักษา และเราคงไม่ตั้งป้อมที่จะคอยลูกค้าเข้ามา เราจะทำเชิงรุกให้ความรู้เรื่องของการป้องกันการมีอายุยืนยาวนานอะไรต่างๆมากมายทีเดียว นะฮะจะเกิดขึ้นภายในไม่เกินสามเดือนต่อจากนี้ไป วันนี้ก็มีทั้งสพททั้งต่างๆที่จะมาให้คำแนะนำในการเปิดในการขออนุญาต ซึ่งมันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับผม ก็ต้องภูมิใจและก็ดีใจมากๆที่มันจะเกิดขึ้น และมันก็เกี่ยวข้องกับกัญชาได้อย่างไร กัญชานั้นก็เป็นเรื่องใหม่ ซึ่งก็คิดว่ามันแมทกัน มันกลมกลืนกัน มันเป็นเกี่ยวกับสมุนไพร ที่จะต้องเอ่อใช้ในการ เยียวยาหรือรักษาอะไรต่างๆ คนไทยหลายคนหลายนานแล้วเข้าใจเรื่องกัญชานั้นผิด มากทีเดียวว่าเป็นยาเสพติด ทั้งๆที่ฝรั่งมังค่าเขาเอากัญชาสิ่งที่เป็นประโยชน์ของกัญชาเอาไปใช้มากมายทีเดียว แต่แต่ทุกท่านครับคงจะทราบดีว่าวันที่เก้ามิถุนายน มันจะเป็นวันที่ครบราชกิจจานุเบกษาประกาศว่ากัญชาจะไม่ใช่เป็นยาเสพติดประเภทห้า ปลดแล้วเรียบร้อยแล้ว นั่นแหละครับ เราจะได้รู้ว่ากัญชานั้นมันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนไทยอย่างไร แน่นอนครับในกัญชามันจะมีสารทั้ง ที เอช ซี ถ้ามันมากเกินไปมันก็ให้โทษ นะหรือเป็น ซี บี ดี ถ้าเยอะๆก็ดีอะไรเช่นนี้เป็นต้น มันเป็นเรื่องที่เราหลายคนไม่ไม่ได้รับทราบรับรู้ ผมเองก็เห็นว่าพืช เศรษฐกิจตัวนี้จะเป็นเศรษฐกิจตัวใหม่ที่จะทำให้เศรษฐกิจของ อี อี ซี ก็ดีเศรษฐกิจของประชาชนของประเทศไทยต่างๆ มันจะโยงใยแล้วมันจะทำให้ ทุกครัวเรือนได้ประโยชน์นะในการรักษาก็ดี เมื่อกี้ ทานพันนะมีกัญชาเข้าไปสองขวด คอแห้งเลยนะเนี่ย นะ กัญชาเนี่ยมันทำให้ ผมว่ามันอารมณ์ดี นะอารมณ์ดีมันเอาไปทำอะไรต่างๆได้เยอะยารักษาโรคยาตำรับไทยสิบหก สิบหกตำรับ เครื่องสำอาง นะอาหารเสริมเครื่องดื่ม เยอะมากมายเดียว ยาอาหารหมูอาหารหมาอาหารแมวเยอะแยะเลยนะครับทีนี้มันมาเกี่ยวข้องกันยังไงครับ เราไม่เคยรู้ว่ากัญชาเขาปลูกแบบไหนอย่างไร เพราะฉะนั้นหลายคนแปลกใจว่าทำไมผมจึงหันมาเรื่องของการปลูกกัญชา ทุกท่าน นั่งอยู่ในตึกนี้ <coughs> ตึกนี้ ชั้นหนึ่งนี้จะมีพื้นที่อยู่ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร เราปลูกถึง แปด ชั้น สาม ชั้นข้างล่างจะเป็นที่จอดรถ ห้า ชั้นจะเป็นที่ทำงาน เป็นสำนักงาน แน่นอนครับ ตั้งมา สามสิบ ปีแล้ว สามสิบ กว่าปีแล้ว มันตอบโจทย์ไม่ได้แล้วว่ามันจะเป็นสำนักงาน เพราะโควิดก็มา แล้วพฤติกรรมของคนมันเปลี่ยนหมด ไม่เข้าออฟฟิศ จะเป็นทำงานที่บ้าน work from home จะเป็นสิ่งต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงมาก หลายคนคงทราบดีแล้วว่า ณ ตึกตึกนี้ ผมจะเนรมิตตึกนี้ที่ท่านนั่งอยู่เย็นสบายนี้ ผมจะทำเป็นพื้นที่ในการปลูกกัญชา ปลูกในตึกนี้ แล้วจะเริ่มปลูกตั้งแต่ชั้นบนนี้ ในหนึ่งชั้นถ้าจะดูแผนผังนะฮะ ท่านจะเห็นเลยว่าแผนผังที่จะเห็น ช่วยขอดูรูปหน่อยครับ นี่ครับ ทั้งหมดนี้เป็นแผนผังตึกนี้ชั้นนี้แต่อยู่ข้างบน เราจะวางโต๊ะสีเขียวๆนะ เป็นโต๊ะปลูก หกสิบสี่ ตัว หนึ่งตัวโต๊ะหนึ่งตัวผมปลูกได้ ห้าสิบ ต้น เพราะฉะนั้น หกสิบสี่ ตัวก็คือปลูกกัญชาได้ สามพันสองร้อย ต้น ปลูกยังไงครับ เราทำให้กัญชามันเป็นทั้งกลางวันกลางคืน เรามีหลอดไฟสำหรับปลูกเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชุด โต๊ะหนึ่งตัวจะมีไฟ หลอดไฟที่ให้มันเป็นกลางวันสำหรับกัญชา สามพันสองร้อย ต้น อยู่ตลอดเลยทั้งวันเลย เราทำแอร์เราเราห้าสิบ ตันถึง เจ็ดสิบ ตัน เปิด สิบหก ชั่วโมง ให้เขาอยู่อย่างสบาย ให้เขาอยู่อย่างสบาย จะให้โตทั้งใบโตทั้งรากโตทั้งดอกสามารถ control ได้หมด ไม่มีดินเลย เราปลูกด้วยน้ำแอโรโปนิก ปลูกด้วยน้ำ ให้ปุ๋ยด้วยน้ำ มันเป็นเรื่องยาก มันเป็นเรื่องลำบาก เพราะปลูกด้วยดินเรายังไม่เคยปลูกเลย นี่เราปลูกด้วยทางวิทยาศาสตร์ทางเทคโนโลยี ทุกท่านครับ ที่นี่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้กัญชงกัญชาและสมุนไพรไทย ทุกคนเรียนรู้ได้ครับ มหาวิทยาลัยพายัพซึ่งกำลังจะเปิดหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกกัญชาศาสตร์ ก็เป็นสถาบันที่จะให้การดูแลการวิจัย การเรียนรู้ควบคู่ไปกับเรา ควบคู่ไปกับผม ทุกคนจะทำการวิจัยว่ากัญชาจะเอาไปทำอะไรนะฮะไปทำแผ่นแปะ ก็เอี้ยะ เชยไป นะอาจจะไปทำแผ่นแปะที่หน้าท้อง ผู้หญิงอาจจะชอบใช้ก็ได้ เพราะว่ามันทำให้หายปวดประจำเดือนเดี๋ยวจะผลิตในเร็วๆนี้ด้วยการวิจัย ของกัญชาเห็นไหมครับนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะมาเรียนรู้ด้วยกัน และเมื่อมันมันทำได้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนต้องการมันทำให้เศรษฐกิจจะหมุนเวียนอย่างมากมายทีเดียว มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะรอดไม่รอดในไอ้เรื่องนี้ ก็บอกตรงครับเราเราไม่ใช่เทวดาแต่เราจะใช้วิทยาศาสตร์ในการ control เขาเราจะต้องเรียนรู้ไปด้วยกัน ระหว่างคนปลูกนะฮะและไม่ใช่เช่นนั้นครับ ทุกท่านครับ ผมเนี่ยหลายคนมาบอกเอาอย่างนี้อาจารย์สุรินทร์ ผมจะขอปลูกด้วยได้ไหมผมบอกเอามาเลย ผมให้ไปเลยโต๊ะตัวหนึ่งอะ โต๊ะตัวนึงมีกี่ต้น ห้าสิบต้นเขาบอกเขาขอสิบตัวขอห้าร้อยต้น ขอปลูกด้วย ให้ผมคอยปลูกผมก็ปลูกไม่เป็นแต่ผมก็มี บุคลากรที่มาปลูกมาดูแล เราใช้ smart control หมดอยู่ที่บ้านผมก็มองรู้ว่าใบมันเหี่ยวไม่เหี่ยวรู้เลยจะรดน้ำเมื่อไหร่หยุดน้ำเมื่อไหร่เราไม่ต้องขึ้นไปดูข้างบนผมนี่จะมีมีกุญแจมีบัตร การ์ดไม่ได้เข้าไปได้ง่ายๆล็อกหมดทุกอย่างเรา control หมดครับนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันเป็นศูนย์การเรียนรู้ วิจัยผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาผลิตภัณฑ์ออกมาผลิตสินค้าอะไรปั๊บเราก็ส่งให้เวลเนสข้างหน้าตึกข้างหน้าขายได้ ศูนย์การเรียนรู้ขายได้ เวลเนสเวลเนสก็มีการท่องเที่ยววันนี้เราก็ดีใจครับที่มี ปรึกษาของสมาคมการท่องเที่ยวภายในประเทศของประเทศไทยก็มากับเรา มันก็เกี่ยวข้องเฉียวๆกับเวลเนส เพราะฉะนั้นผมดีใจผมภูมิใจที่ องค์กรหลากหลายที่เข้ามาในวันนี้มาช่วยกันผมก็เป็นศูนย์ของเวลเนสเป็นเริ่มต้นกัญชาก็เริ่มต้นแต่ขอยืนยันว่าเราจะพัฒนาและเรียนรู้ไปด้วยกัน นะครับและเราจะเติบโตไปด้วยกันไม่ว่าเวลเนสก็ดีไม่ว่า กัญชาก็ดีหรือไม่ว่าธุรกิจของประกันชีวิตอันเป็นสายเลือดใหญ่ของผม ทำไมล่ะครับ ผมมีตัวแทนที่นี่ เฉพาะตัวแทนก็เกือบเกือบพันคน ถ้าลูกค้าก็เป็นแสน ทำไมผมจะผลิต product ให้คนของเรามาใช้ wellness ให้มาเจาะเลือดฟรีๆ มาฟรีๆ มาเจาะเลือด เจาะไปก็เจอหมดแล้วครับ เคยไปเมืองจีนไหม แม้หน่อยเดียวเจอห้าโรคอ่ะ ท่านเราให้เจาะเลือดพอเจาะเลือดปั๊บ เดี๋ยวไอ้นู่นก็สูง ไขมันก็สูง คอเลสเตอรอลอะไร เราก็ให้คำแนะนำในเรื่องสุขภาพ สมุนไพรไทยไม่จำเป็นต้องยาแผนปัจจุบัน และเราก็ให้การดูแลพัฒนาเขา จับเข้าคอร์ส เข้าคอร์ส เข้าคอร์สส่งเสริม อาจจะมีการทัวร์สุขภาพอะไรต่างๆ ฟรีก็ได้ ไม่ฟรีเราก็ให้ฟรีได้ ผ่านตัวแทนเราแจกลูกค้าฟรีๆ อะไรเช่นนี้เป็นต้น เราจะไม่ใช่ตั้งรับ wellness ข้างหน้า ข้างหน้าผมไม่ใช่ตลาดที่ตั้งรับ แต่จะเป็นเชิงรุกอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ขอกล่าววัตถุประสงค์คร่าวๆให้พวกเราได้ฟังรับรู้รับฟัง แล้วต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านผู้มีเกียรติในวันนี้ที่มาเนี่ยเกี่ยวข้องกับ wellness นะผมเกือบจะไม่ได้เชิญคนของ เอ ไอ เอ เลย จะเป็นของกฎบัตรไทยเสียเกือบหมดนะเกือบหมดเลยนะฮะแล้วก็ท่านมาเนี่ยผมก็ดีใจนะครับดีใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะอาจารย์มารุตเองก็คณบดีที่มอบูเนี่ยก็จะมาช่วยดู wellness ให้ผมวันนี้สพทที่ชลบุรีก็มาหลายคนก็เข้ามานายกสภา wellness ภาคตะวันออกคุณชัยรัตน์ก็มาอย่างเงี้ยมันเป็นความภาคภูมิใจครับเพราะฉะนั้นเราจะเติบโตสุขภาพดีไปด้วยกันครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งและขอถือโอกาสนี้เปิดการเสวนากันแล้วกันนะก่อนที่จะถึงพิธีการที่จะเซ็นสัญญานั้นก็ขอเปิดการเสวนา wellness และพืชสมุนไพรไทยณบัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือนะครับท่านสุรินทร์จันทร์ฉลอนะครับ ซี อี โอ บริษัท Blooming Success จำกัดนะครับ เมื่อสักครู่ท่านพูดถึงกัญชาเนาะในอนาคต แค่เจาะเลือดนี่เจอทุกอย่าง ผมนี่ตกใจเลย แต่ผมนี่ไม่กล้าเจาะเลือดนะครับท่านครับเพราะเจาะแล้วหมอบอกว่ามีหนี้อยู่ในสายเลือดผมก็เลยกลัวมากกว่านะครับ อันนี้หนักหน่อยนะครับปลูกกัญชาต่อไปถ้าไม่มีคนเฝ้าผมขออาสานะครับในห้องแอร์ในชอบนะครับ เพราะว่าเป็นภูมิแพ้อยู่ท่านผู้เกียรติครับมีอีกหนึ่งท่านที่เดินทางมา